สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ยายดาวก็มาหาอยู่หากินคือเก่าละจ้า หมายเก่าหมายเดิม
ปลา
หาปลาหาอยู่หากิน
ขอบปลาเด้อ
ก่อนสิลงหาอยู่หากินก็กินข้าวกินน้ำซะก่อนเนาะ หว่านแหลงไปได้เนื้อมาก้อยพี่น้องเอ้ย กุกกุก จวด
จวดจวด
จวดจวด จวดก่อนลงหนองจ้า โอ้ยปวดนางฟ้าอีกแล้ว พูดผู้หา มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าว น้ำโคกน้ำปลาน้ำกัน มองพักมองเศร้าจ้า
ออกมาในรถ
อากาศเป็นสีครึมๆมื้อนี้ก็จะฝนสิตกนี่ล่ะ น้ำแห้ง นักข่าวก็มาเลยน่ะ มาหยังดูบ่ไปเฮ็ดเวียกมาหาว่านแหเสย
ก้อยได้มาเท่านี้
<laughs>
ก้อยได้มาเท่านี้ก้อย แดงแดงไอ้ว่าแดงไป
เปิดเพลงพร้อมฟ้าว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 
ก็ได้เนี่ยก็ได้
ฟ้าวฟ้าวเอาแหลงน้ำเนี่ยฮะ
เนี่ยเราไปคิดดูนะ
มาเด้อจ้าพี่น้อง ลาบเขาก็เฮ็ดเสร็จแล้ว
แขวแขวก็บ่มี
อืม
ผักก็กินบ่ได้
มากินข้าวบัดนี้
อืม
เบิ่งเราบ่มีแขวเราอัน
อืม
ปุ๊บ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  ลึดหน้าลึดหลังเตะเขาโกรถ
บ่บาปแล้วครับ
ของแท้ของแท้
อืม
เด้อครับ
อืม
เอา
ไทยทีสเกิร์ตมันนี่
ไม่
มามามา ผู้มันผู้รออยู่พี่
อืม พี่น้องพี่น้องเบิ่ง
เออผักเมืองละสิปุ่มต้นไม้ใส่
คนบ่มีแขวบ่มีแขวเด้อ
โอ้น่ะ
ปลากินปลาเลย
กินปลากินปลา
มากินเขา มากินข้าวปลาเด้อ
อันนี้ไทยลี่ล่ำเนี่ยนี่ไทยลี่ล่ำ อ่ะจวดนกคำเขางาบ ปลาแนวจวดไหม
พี่น้องพี่น้องมา
โอ้ยจะแสบเนาะ
มามามา
น้ำใสๆอย่าว่ามี
เออ
แขวบ่มีตุ้ยใส่รถ
อย่าว่าไม่มีพิษ
เอาได้ไหมอะ
เอาเอาจับจับจับ โอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า
ใสๆอย่าว่าไม่มีพิษ แค่กระดิกคุณก็ล้มแล้ว
แก้ว
แก้ว จวด จวดจวด
เอาลูกพี่ใส่มือเลยมาตรฐาน